สวัสดีครับ G-Devil Shop Superbike นะฮะวันนี้ก็ มีงานนอกสถานที่นะครับแต่จริงๆผมไม่ค่อยรับงานนอกสถานที่นะ จริงๆเคสนี้เขาก็จะให้เราไปยกรถนั่นแหละ ผมสอบถามอาการแล้วลูกค้าแจ้งว่ามีโค้ดสิบสองนะฮะโค้ดสิบสองมันก็มีแค่สองอย่างแหละถ้าผมเดาไม่ผิดอะ จากประสบการณ์ที่เคยเจอมานะฮะ โค้ดสิบสองก็จะมีแค่อาจจะเป็นที่รีเลย์สตาร์ทหรือไม่ก็เป็นเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงนะผมก็เลยคิดว่าไม่น่าจะต้องยกมา แต่รถลูกค้าเนี่ยอยู่ที่เอ่อแถว แถวนิมิตใหม่ อยู่ในป่าถ้าจำคลิปที่เราทำว่าไปรับรถลูกค้า เมื่อก่อนได้ครับที่เข้าป่าไปเหมือนอยู่ต่างจังหวัดอะไรมาแล้ว นั่นแหละคันนั้นแหละ ลูกค้าบอกว่ามันสตาร์ทได้แต่มันไม่ติดมันขึ้นโค้ดสิบสองโค้ดสิบสองมันไม่ติดแน่นอนครับถ้าเกิด เอ่อ เซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงมันเสียหายนะครับ เราต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะ ผมก็เลยไม่เอาอุปกรณ์มาเลยบันไดอะไรพวกนี้ไม่เอามาเลยก็เตรียมแค่ อุปกรณ์เครื่องมือที่จะไปถอดแล้วก็เปลี่ยนก็มีอะไรไปได้เออมีอะไรไปด้วยสองตัวนะฮะก็คือเซ็นเซอร์กับรีเลย์ ของใหม่ ถ้าเป็นรีเลย์สตาร์ทก็จบง่ายเซ็นเซอร์ก็ มันก็ถอดไม่ยากแล้วแต่ว่ามันมันก็ต้องเปิดฝาแข้ง อาจจะต้องมีการอัดกาวโอ้ยผมลืมกาวทาปะเกนเนี่ย สงสัยต้องวนกลับไปเอากาวทาปะเกนนะ โอเคเดี๋ยววนกลับไปเอากาวทาปะเกนที่ร้านก่อนนะครับปะเกนนะฮะของใหม่เอาไปเผื่อเลย กาวทาปะเกน โอเคเดินทางกันต่อเราเกือบลืมว่าเรายังไม่ได้กินข้าวเช้านะครับ เดี๋ยว แวะกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าวันนี้ตอนเช้า เดี๋ยวเผื่อไปทำรถลูกค้าจะไม่มีเวลากินนะ แถวนั้นไม่ค่อยมีร้านด้วย เดี๋ยวกินข้าวตรงนี้ไปเลยกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวป้าเหมือนเดิมนะฮะ
ไปโอนไปลูกมา
สั่งไปเรียบร้อยนะตอนนี้ป้ายุ่งอยู่คนเดียว บอกลูกน้องหายหมดแล้วตอนนี้ ลางาน นั่งรอไปก่อน <coughs> ลูกค้าเยอะด้วย
ร้อยแปดห้าใช่ไหมพี่
เรายังไม่ได้แจ้งลูกค้านะว่าว่าเราจะเข้าไปตอนช่วงเนี้ยเดี๋ยวเรากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเราออกไปแล้วค่อยแจ้งลูกค้าว่าเรามาไป
ไปประคองยายเลยไม่ประคองยายเลย
จริงก็นัดกันไปแล้วว่าวันอาทิตย์ ขอบคุณครับ มาแล้ว
ไปด้วยกันเนาะ
อร่อย เช้าเช้าลองของไม่ต้องกินเผ็ดนะ กินเผ็ดเยอะไม่ดีนะตอนเช้านะ
เอาของสองใบแล้วมึงก็ไม่เก็บเงินมันเลย
อิ่มละ
แล้วมึงมาคืนกูสองใบ
เดี๋ยวเราจะไปกัน
กูให้เงิน
เดินทางกันต่อ
จะได้ไม่ต้องไปอีก
หมดแล้วเกลี้ยง ป้าผมเท่าไหร่ครับ
สี่ห้ามีอย่างอื่นไหม
ไม่
ไม่มีไปให้พี่เขาเลยเงิน ไปไหนมาเนี่ย
กำลังจะไปหาลูกค้าเนี่ยแหละ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ ฝนจะตกแล้ว ฝนจะตกแล้วตอนนี้ เราก็เดินทางกันต่อนะฮะ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะอิ่มละ ผมกินร้านป้าประจำนะครับ ก๋วยเตี๋ยวแต่เป็นเส้นมาม่านะครับผมอะ มาม่าสองสองอัน เดี๋ยวเราจะดูแมปก่อนผมจำทางเข้าไม่ได้ว่าทางเข้าเข้าโรงเรียนอะไรสักอย่างนี่แหละ สตรีวิทยาสองนะครับอยู่ที่ทางเข้าสตรีเดี๋ยวเราปักหมุดที่สตรีวิทย์เราก็จะจำทางได้ละ โรงเรียนสตรีวิทยาสอง ถูกหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่แล้วอันนี้มันไปลาดพร้าวแล้วมั่วแล้วมั่วแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ โรงเรียนนวมินทรา ชินุทิศ สตรีวิทยาสอง โอเคขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวอีก ครึ่งชั่วโมงมาดูว่าจะเป็นยังไง
Let's go ฝนตกหนักมากนะครับตอนนี้ น้ำขังแล้วอ่ะถนนอ่ะ ในกล้องเหมือนจะชัดมากนะครับแต่ ตาเปล่าเรานี่แบบแทบมองไม่เห็นถนนเลย น้ำขังถนนแล้วตอนนี้ โอ้ มาถึงแถวนี้ฝนหยุดโอ้โหนี่ใครพ่นหมึกครับนี่ควันดำปื๊ดเลยมองไม่เห็นถนนเลยครับฝนหยุดแล้วตรงเนี้ยยังไม่ไกลมากโอ้แต่คันนู้นนะซ้ายมือที่ตีไฟเลี้ยวเข้าเข้าซอยแล้ว พ่นหมึก เมื่อกี้เนี่ย รถแรงครับรถแรง ตอนนี้เราใกล้ถึงทางแยกเข้าไปบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ซอยนิมิตใหม่แถวนิมิตใหม่หกสิบ หกสิบเอ็ดนะฮะ เราจะ เลี้ยวตัดเข้าฝั่งขวานะซอยหน้าซอยหน้านะครับ นี่ฮะ เข้าทางโรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สตรีวิทย์ สองนะครับ แต่ทางเข้าทีเด็ดเลยนี่ก็คือทางเข้าซอยบ้านของลูกค้านะ ทีเด็ดเลย เพราะว่ามัน เป็นป่าเดี๋ยวคอยดูกัน ผมมารอบนั้นผมอึ้งเลยเฮ้ยบรรยากาศเหมือนกับบ้านนอกเลยเนี่ยซอยข้างหน้าเนี่ย นี่ฮะซ้ายมือ แฟบ นี่ไง ดูดูเข้าไปลึกๆ ดูเข้าไปลึกๆดูเข้าไปลึกๆทางเข้าแบบนี้ แต่เงียบดีนะครับผมบอกเลยว่าเงียบดีบรรยากาศเงียบมากเพราะอยู่ค่อนข้างลึกในป่าเลย แล้ว เป็นบ้านเป็นบ้านคือเป็นบ้านของตัวเองที่เป็นคนพื้นที่นี้จริงๆมารอบที่แล้วเราก็เจอตัวเฮ่ วิ่งตัดหน้ารถ วิ่งสนุกเลยตัวเฮ่ เดี๋ยวดูวันนี้เราจะเจอหรือเปล่า โกดังซ้ายมือไม่แน่ใจว่าเป็นโกดังของอะไรนะ เหมือนสร้างไว้แล้วก็ไม่ไม่สร้างต่ออะไรประมาณนี้หรือเปล่า ก็จะมีบ้านคนอยู่เหมือนกันครับตลอดทางเดินเข้ามาเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นอู่ซ่อมเอ่อพวกสกูตเตอร์ไอ เหมือนพวกอะไรเวสป้าอะไรพวกนี้นะเมื่อกี้เนี่ยซ้ายมือ บ้านลูกค้าของเราจะอยู่สุดซอยเลยนะครับสุดถนนเส้นนี้เลยเอาง่ายสุดสุดนู่นเลย เห็นลิบๆนู่นสุดทาง วันนี้ไม่เจอตัวเฮ่เลยอ่ะ อยากเจอ วันนั้นเราเจอข้างหน้านี่แหละฝนตกด้วยนะโหดีทาง ถนนมันไม่เละเป็นโคลนนะครับถ้าถนนเละเป็นโคลนเนี่ยมันอันตรายนะเวลารถมาอาจจะรถติดได้ ผมมาคนเดียวด้วยแล้วผมฉายเดี่ยวตลอดไงไปรับลูกค้านกเขาสามตัวไม่ใช่นกเขาคู่โอ้หลายตัวนี่หว่า โอ้นกเยอะเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากเลยโซนนี้ เพราะมันป่านะมันเป็นป่า ดูดินกเขาเพียบเลย ถ้าเป็นแถวบ้านผมมันไม่น่ารอดนะเนี่ยเพียบเลยเนี่ยดูนกเขากลุ่มนี้ดิ โอ้ เพียบเลย นกเขาทั้งนั้นเลยนะ ถ้าเป็นแถวบ้านนอกบ้านผมนี่เรียบร้อยครับโดนแถวบ้านจัดการหมดแน่นอน โซนนี้โอ้โหนกเขานกเขาอะไรไม่รู้นกเขาชวาหรือเปล่า เยอะ นะฮะเราเจอบ้านลูกค้าละ สุดทางเลย รถลูกค้าก็เป็นรถโฟร์วีลคันหนึ่งเอาไว้ลุยป่าเขาบอกว่าเอาไว้ลุยป่าไปเที่ยวกับเพื่อนเลย สุดยอดเลยแต่ง ยกสูงมาก ผมก็ชอบนะสไตล์เนี้ยลุยๆดี แต่ไม่มีตังค์ซื้อไม่มีตังค์แต่ง ตอนนี้เราไม่เห็นว่ารถลูกค้าจอดอยู่ตรงไหนนะ เอ่อ อาร์ วัน ไม่เห็นโอเคถึงว่าลูกค้าแล้วเดี๋ยวหาที่จอดดีๆกัน ผมจะ ได้ ลงได้ง่ายตรงไหนเป็นโคลนลงไป ไปโคลนนะตรงต้องถอยหลัง โอเคเดี๋ยวเราลงไปแล้วก็เตรียมของเพื่อที่จะทำรถลูกค้ากัน เราไม่รู้ว่าลูกค้าเขาอยู่น่าจะอยู่ครับรถจอดอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหนเดี๋ยวลองเรียกดูก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม โทรโทรเฟซเลย
ครับผม
พี่ผมมาถึงบ้านแล้ว
อ้าว โอเคครับครับ
ครับครับ ดูโฟร์วิวแกเนี่ยสวยมากเลยฟอร์ด ล้อเบลอเลย โคตรสวย ออกมาแล้ว เดี๋ยวพี่ รถจอดไว้ไหน ผมผมผมมาทำเลยก็ได้พี่เข็นออกมาตรงนี้ได้ไหมถ้าโค้ดสิบสองมันน่าจะนิดหน่อยแหละเดี๋ยวผมทำตรงหน้าบ้านนี้ก็ได้ จะได้ไม่ต้องยกไป พี่เข็นออกมาให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมเอาเครื่องมือก่อน เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับเมื่อกี้เรากดสตาร์ทแล้ว มันสตาร์ทบ้างไม่สตาร์ทบ้างนะฮะ เนี่ยมันสตาร์ทอยู่แต่ไม่ติดนะ แล้วก็เหมือนรีเลย์จะมีปัญหาด้วย รีเลย์เหมือนจะปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ เราจะคอม นั่นแหละครับสรุปไม่ติดครับ ไปที่เซ็นเซอร์เลยหรือเซ็นเซอร์กันเซ็นเซอร์คือตัวนี้นะแต่ว่าปลั๊กมันอยู่ข้างล่างถัง ไม่รู้ว่าตรงนี้มันแหลมได้ป่ะ บางคันมันก็ได้บางคันก็สายมันก็สั้น เห็นปลั๊กอยู่ แต่อาจจะ เขาไม่ถึง นี่ครับปลั๊ก นี่ปลั๊กมัน ข้างใน แต่เราอาจจะต้องยกถังแหละเพราะว่ามันอยู่ลึก อ๋อได้ครับถึงแล้ว ถอดปลั๊กได้แล้ว ถอด ขออนุญาตนั่งเลยแล้วกัน นอกสถานที่ครับวันนี้ปกติผมไม่ค่อยรับงานนอกสถานที่เท่าไหร่ เพราะหนึ่งเลยพวกเครื่องมือไม่พร้อมอะไรพวกนี้เราไม่รู้ว่าปัญหามันจะจบอยู่ที่ตามที่เราคิดหรือเปล่า อืมแต่อันเนี้ย ผมคิดว่าถ้าโค้ดสิบสองขึ้นมาขนาดนี้ก็ไม่น่าจะไปเกินกว่านี้แล้ว น่าจะอยู่ที่เซ็นเซอร์นี่แหละสุด
ลืมตัดเลย
อืม ก็เลยไม่ยกดีกว่า ไม่ได้เตรียมบันไดมาด้วย <laughs> ถ้าไม่อยู่ที่เซ็นเซอร์นี่ <laughs> วิ่งกลับไปเอาบันไดมายก
นี่เอาร้านข้างหน้าก็ได้
เออ
ร้านเรา
เชือกเชือกอะไรก็ไม่ออกมา <laughs> จบนี่แหละต้องจบที่เซ็นเซอร์นี่แหละ ออกมาแล้ว นี่ฮะมันเป็นเซ็นเซอร์ตัวนี้ เกณฑ์เดิมใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราทากาวไม่ขาด สภาพดูสวยอยู่ นี่ นี่คือหน้าตาของเจ้าเซ็นเซอร์ ข้อเหวี่ยงนะครับ หรือว่าเซ็นเซอร์คอยปิกอัพนั่นเอง เราไม่รู้ว่าภายในมันตรวจ จับอะไรยังไงนะ แต่มันเสียแล้วก็เปลี่ยนกันทั้งนั้นเลย แพงด้วยนะตัวนี้ อืม อันนี้เป็นของใหม่ที่เราเตรียมมานะครับ แท้ๆเลย พี่มีเจ็ดพันเราเจ็ดพันเนี่ย โอเค เราติดตั้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะดูกันว่ามันจะสตาร์ทติดหรือเปล่านะ ดูนะครับ เปิดสวิตช์ ปั๊มติ๊กทำงาน กดสตาร์ทนะฮะ ตอนนี้อาจจะต้องเปลี่ยนรีเลย์ด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน รีเลย์มัน ไม่ไม่สตาร์ท มันปอกแปกปอกแปก คล่อมสายเลย เอาครับ ปัญหาแล้วตอนนี้ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนรีเลย์ก่อน รีเลย์ไม่สตาร์ทนะครับ อุ้ยตกใจหมด ลอง เอาคุณใจ ระบบไฟมันแปลกๆว่ะพี่ ปกติมันต้องสตาร์ทยาวเลยมันมันเหมือนหยุดดับดับหยุดดับดับ เห็นไหม โอเคเราถอดกล่องเสริมออกตอนนี้อาการรถมีอาการแบบแปลกๆนะครับมันสตาร์ทแล้วมันหยุดสตาร์ทแล้วมันหยุดนะทั้งที่เราไม่ได้ปล่อยสวิตช์ เราลองสตาร์ทใหม่ อืมเห็นไหม เหมือนไฟมันตัดไปเลย ไฟมันตัดที่รีเลย์ไปเลยนะครับมันหยุดเอง ตอนนี้โค้ดสิบสองไม่ขึ้นแล้วนะครับแต่รถยังไม่ติด รอบที่แล้วเราทำปั๊มติ๊กป่ะพี่
ไม่ได้ทำ
ใช่ไหม เพราะแรงดันไม่พอมันก็สตาร์ทไม่ติด แต่โค้ดสิบสองมันก็ไม่น่าจะขึ้น อืมโค้ดสิบสองมันมีแค่นี้แหละมีแค่รีเลย์กับเซนเซอร์ ตอนนี้โค้ดสิบสองหายแต่รถยังไม่ติด อืม สรุปน่าจะได้ยกแล้วเนี่ย ว้ายเดี๋ยวกลับมาเอาดีกว่า พลาด มีมีกี่เส้นพี่มีเส้นเดียวไม่พอหรอก ผมไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาดีกว่า สรุปก็คือเราพลาดนะฮะโค้ดสิบสองหายแล้วนะครับ แต่ว่า รถ มันเหมือน เอ่อการสตาร์ทเนี่ยมันมันติดติดขัดขัดคือมันไฟมันเหมือนวิ่งไม่สุด แล้วแรงดันปั๊มติ๊กผมไม่แน่ใจว่าปั๊มติ๊กมีแรงดันพอหรือเปล่านะ เราก็ต้อง <laughs> กลับไปเอา บันไดซึ่งผมพลาดเลยแหละผมตอนแรกผมคิดว่าผมจะเอามาอยู่แล้วนะบันไดอะ บันไดขึ้นรถแล้วก็เชือกอะ ผมคิดว่าแต่ที่เจอโค้ดสิบสองมามันก็ไม่เคยไม่เคยพลาดเลยนะครับ รีเลย์กับเซนเซอร์แน่นอนโค้ดสิบสอง ประเด็นคือตอนนี้โค้ดสิบสองเราหายไปแล้วแต่กลายเป็นว่ารถไม่ติด ต้องกลับไปเอาบันได แล้วก็มาเอารถใหม่ โอเคไม่เป็นไร ทำงานครับทำงาน เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวไปเอาบันไดกันเดี๋ยวกลับมายกรถลูกค้า บ๊ายบาย